ค้นนะครับ นะ คุณค้นผมได้ไงออกหมายค้นได้ นี่ ผมไม่ค้น คุณกลับไปเลยไป คุณกลับไปผมไม่ค้น
ไม่ให้แบ่งก่อน cover ไว้ก่อน
ในหมายค้นเนี่ยนั้น ไม่มีชื่อของผม นะครับ นะเพราะฉะนั้น การขอหมายค้นเนี่ยนะ เป็นการขอหมายค้นโดย ไปหลอกศาล การจะค้นบ้านในตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานมันต้องมีเส้นเงิน นะครับวันนี้มันไม่มีเส้นเงินไปถึงผมสักเส้นหนึ่ง นะแต่ ไปขอหมายศาลนะครับ ขอหมายศาลเพื่อจะค้นบ้านผม นะครับนะโดยไม่ได้บอกศาลว่าเป็นบ้านผม
นี่เป็นข้อสังเกตของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผบ.ตร.ที่มองว่าการบุกค้นบ้านของตนเองมีความผิดปกติอาศัยการขอหมายค้นแค่บ้านเลขที่แล้วขอเข้าตรวจค้น ถือเป็นการเตรียมการมาแล้วและเป็นเกมการเมืองภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปฏิบัติการบุกเข้าตรวจค้นบ้านของตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ PCT ที่นำหมายศาลเข้าตรวจค้นบ้านบิ๊กโจ๊กรวมทั้งการจับกุมดำเนินคดีตำรวจคนสนิทของบิ๊กโจ๊กอีก8นายด้วยข้อหาพัวพันกับพนันออนไลน์จึงเกิดขึ้นท่ามกลางข้อสงสัยว่าเกิดจากความไม่พอใจในการทำคดีใหญ่ที่มีตำรวจตกเป็นผู้ต้องหาของบิ๊กโจ๊กหรือจะเป็นการสกัดเส้นทางสู่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก่อนจะมีการพิจารณาแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่เพียงแค่2วัน
มันเป็นการดิสเครดิตผมเป็นการชกใต้เข็มขัดอยู่แล้วนะครับนะ มันก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วครับนะ คือเรื่องเก้าอี้ผบ.ตร.ผมก็เรียนตรงว่า วันนี้ นะผมเบอร์2นะครับมันก็ต้องดูเบอร์1เขาถูกไหมครับนะเบอร์1เขายังอยู่นะครับนะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่คิดจะไป offside พี่เขาอยู่แล้วนะครับนะมันแล้วพรบฉบับนี้มันก็เขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น คือพรบแบบนี้มันก็ยึดอาวุโสนะครับ
หากย้อนไปดูในมาตรา 77 วงเล็บ 1 ของพรบตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2565 จะพบว่าการแต่งตั้งผบ.ตร.ต้องคำนึงถึงอาวุโสควบคู่ไปกับการมีประสบการณ์ทำงานทางด้านสืบสวนสอบสวนและงานป้องกันปราบปรามนั่นหมายความว่าผู้ที่จะได้รับการคัดเลือกให้เป็นผบ.ตร.คนที่ 14 ไม่ใช่แค่ผู้ที่มีอาวุโสสูงสุดเท่านั้นแต่ลำดับถัดไปก็มีสิทธิ์ได้รับการพิจารณาแต่งตั้งเช่นกัน ซึ่งหากดูจากรายชื่อแคนดิเดตผบตร.คนใหม่ทั้ง 4 คน ตอนนี้ก็คือพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผบตร.อันดับ 1 พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผบตร.อันดับ 2 พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรรองผบตร.อันดับ 3 และพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลรองผบตร.อันดับ 4 โดยในวันพุธที่ 27 กันยายนหรือวันพรุ่งนี้ คณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานจะประชุมพิจารณาคัดเลือกแต่งตั้งผบตร.คนใหม่จากแคนดิเดตทั้ง 4 นายดังกล่าว
สี่ไหม
ขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยในฐานะอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อะไรทำนอง คิดว่ามันมีอิทธิพลภายนอก ที่เข้ามาครอบงำนายกไหม
ก็ออกมาตั้งข้อสังเกตว่าการบุกค้นถึงรังบิ๊กโจ๊กมีความเชื่อมโยงกับเบื้องหลังการแต่งตั้งผบตร.คนใหม่ ถือเป็นการชกใต้เข็มขัดหวังผลก่อนการแต่งตั้ง
และไม่เคยมีเกิดมาก่อนนะ ในการไปค้นบ้าน คนระดับเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ผมเป็นตำรวจจนเกษียณมาไม่รู้กี่ปีกี่ปีก็ไม่เคยเห็นนะ แต่ว่าในการที่จะล้มล้างเอาตำแหน่งกันเนี่ย มีมาก่อนใช่ไหม มีการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ ตามมาตรา 77 วงเล็บ 1 เนี่ยวงเล็บ 1 คือการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือครั้งนี้เฉพาะครั้งนี้นะ ให้นายกรัฐมนตรีคัดเลือกรายชื่อนะ โดยให้คำนึงถึงอาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกัน ให้คำนึงอาวุโส ความรู้ความสามารถประกอบกัน อาวุโสมันชัดเจนใช่ไหมใคร1 2 3 4ชัดเจนถูกไหม ความสามารถอะอะไรคือความสามารถ มันอาจจะพูดไปลอยๆก็ได้เอ้ยคนนี้เก่งกว่าคนนี้คนนี้เก่งกว่าคนนี้พูดลอยไม่ได้มันจะต้องมีเหตุผลชัดเจน ว่าความรู้ความสามารถเป็นยังไง ใช่ไหมแล้วมันไม่ความสามารถมันจะมาเหนือกว่าอาวุโสก็ไม่ได้นะก็ให้ใช้ประกอบกันอาวุโสไม่ชัดเจนนะแต่ความรู้ความสามารถนะคุณเศรษฐาจะต้องพิจารณาให้ดีมาตรา 78 เนี่ยนะ ก็บอกโดยเฉพาะประสบการณ์ในการสืบสวนสอบสวนหรืองานป้องกันปราบปราม เป็นไงต้องความรู้ความสามารถ ในการสืบสวนสอบสวนการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมนะ ถ้าเผื่อไม่ผลงานไม่ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ชัดจะบอกว่าคนนี้ นะมีความรู้ความสามารถในการสืบสวนสอบสวนป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเหนือของคนนี้คุณเราในมาพูดเรา ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เฉพาะตรงเนี้ยนะเฉพาะมาตรานี้วรรคนี้ตนเองนายกต้องพิจารณาให้รอบคอบว่าคุณจะต้องอาวุโสนะ
ด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงกรณีการค้นบ้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ว่า กรณีนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่และกระทบต่อความเชื่อมั่นในสายตาประชาชนต้องตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงซึ่งคณะกรรมการดังกล่าวจะมีบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่ตำรวจเข้าร่วมตรวจสอบด้วยเพื่อให้เกิดความกระจ่างต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้ ล่าสุดบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ตั้งทีมทนายความเพื่อเตรียมดำเนินคดีอาญากับผู้ที่อยู่เบื้องหลังแล้วพร้อมยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวมีการเตรียมการมานานและตนก็รู้ว่าผู้สั่งการคือใคร ทีมข่าวออนไลน์ช่อง8รายงาน